สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอล ประจำวันพุธกันนะครับ วันนี้ 12 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ รายการสำคัญหลักๆเลยก็จะมี UEFA Champions League นะครับ เป็นรอบ Play-off นะครับเตะกันอีก 4 คู่ต่อจากเมื่อวานนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจคือ เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับ ระหว่าง 2 ทีมจากเมืองลิเวอร์พูลนะก็คือเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลนะครับ เป็นเกมนัดตกค้างนะครับ วันนี้เราคัดมาวิเคราะห์กัน 2 คู่ด้วยกันนะครับ ผมหยิบมาวันนี้ จัดมาแล้วนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะ ไปดูศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ก่อนละกันนะครับ เอเวอร์ตัน ปัจจุบันนี้นะครับ วันนี้ก็ได้เฝ้าหลักกูดิสันพาร์คพร้อมกับอยู่อันดับที่ 16 ก็ กำลังหนีตายนะครับ 26 คะแนน ตอนนี้ห่างจากโซนตกชั้นอยู่ 9 แต้ม ก็ถือว่ายังไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผลงานช่วงหลังค่อนข้างดีนะ ตั้งแต่ได้เดวิดมอยส์เข้ามากลับมาคุมทีมครั้งหนึ่งในรอบ เป็น 10 ปีนะครับ ก็ ช่วงหลังเนี่ย ชนะ3จาก4เกมนะครับ ผลงานดีมาก โดยเฉพาะในเกมลีกเนี่ยชนะมา 3 เกมรวดเลยก็ทำให้อันดับเนี่ยขยับจาก โซนสีแดงขึ้นมาแล้วนะครับ แต่วันนี้ต้องบอกว่าเจอกับงานที่หนักอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเล่นในบ้านเจอกับจ่าฝูงลิเวอร์พูลที่ กำลังฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดไม่นับเกมล่าสุดนะครับที่ใช้ชุดสำรองลงเล่นใน FA คัพเนี่ยที่ตกรอบไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกมอื่นๆเนี่ยเกมลีกอะไรต่างๆฟอร์มดีมากนะครับ ลิเวอร์พูลไม่แพ้ในเกมลีกมาติดต่อกัน 19 เกมนะครับ ฟอร์มดีมากแล้วก็ชนะมารัวๆเลยนะครับ ตอนนี้อยู่จ่าฝูงทิ้งอาร์เซนอลอันดับ 2 อยู่ 6 แต้ม ถ้าวันนี้ชนะได้จะรักษาช่องว่างเป็น 9 คะแนน ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ การลุ้นแชมป์จะสดใสมากขึ้นนะครับ ก็ดูแล้วเกมนี้ครับจัดชุดใหญ่แน่นอนนะครับ พวกโมซาร่า มี โคดิกักโปนะครับ มีแม็กอลิสเตอร์โซบอสไลกาเฟนแบกอะไรต่างๆ ฟันไดและพวกนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยจริงๆก็ประมาทไม่ได้นะ เพราะช่วงหลังเนี่ยผลงานดีในยุคของเดวิดมอยส์นะครับ ก็ การเจอการพักหลังนะครับ ต้องบอกว่า โอเคแหละลิเวอร์พูลเหนือกว่าครับในการเจอกันที่ผ่านๆมา แต่ว่าสถิติที่กูดิสันพาร์คเนี่ยต้องบอกว่าช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ เจอมา2นัดหลังสุดเอเวอร์ตันไม่แพ้เลยนะครับ มีชนะ1แล้วก็เสมอ1แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยย้อนกลับไปในช่วงอดีตที่ผ่านมาสัก 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ลิเวอร์พูลมาอยู่ที่นี่ก็แทบจะไม่ชนะเลยนะครับ มีแค่ชนะแค่เกมเดียวเมื่อ ฤดูกาล 2020ขอไป2021ถึง22นะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลก็ยังดูภาษีดีกว่านะผมให้ เครดิตของเกมรุกที่จัดจ้านแล้วกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้ ผมว่ามีโอกาสที่จะเป็น ผ้าป่าคว่ำได้เหมือนกันนะเพราะเชื่อว่าวันนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่น่าจะเทใจให้ลิเวอร์พูลเยอะแต่ผมเชื่อว่ามันเอเวอร์ตันก็มีดีพอที่จะแบ่งแต้มได้เพราะผลงานค่อนข้างดีและช่วงหลังลิเวอร์พูลก็ค่อนข้างหลุดบ้างเหมือนกันนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้จะไปเยือนเซลติกในฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟนะครับ ต่างฝ่ายต่างผลงานดีทั้งคู่นะครับบาเยิร์นชนะมา4เกมติดต่อกันส่วนเซลติกชนะมา3เกมรวด แต่ว่านั่นคือการเล่นในลีกตัวเองนะครับถ้าเป็นการเล่นในยุโรปเจอกับบาเยิร์นต้องบอกว่าเหมือนบอลแพ้ทางเหมือนกันนะเพราะว่าที่ผ่านมาเจอมา4เกม บาเยิร์นชนะทุกเกมนะครับมีชนะขาดอยู่2เกมด้วยกันนะครับวันนี้ถ้าเกิดดูตามมุมมองของต่างประเทศนะครับผมมองว่าบาเยิร์นก็มีโอกาสชนะมากมากกว่าอยู่แล้วนะถึงแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนพอเกมรุกแล้วก็สภาพนักเตะค่อนข้างจัดจ้านแล้วก็แข็งแกร่งกว่าชัดเจนนะครับ แต่ว่า ต้องลุ้นกันว่าวันนี้เนี่ยจะยิงได้กี่ประตูแต่ผมเชื่อมั่นว่าบาเยิร์นวันนี้เอาตัวรอดได้นะด้วยการเก็บชัยชนะไปก่อนในนัดแรกน่าจะชนะได้สกอร์ที่ผมคาดไว้วันนี้ผมคิดว่าน่าจะจบสวยๆได้อยู่นะสัก 2-0 อะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วน ลิเวอร์พูลนะครับย้อนกลับไปนิดนึงเรื่องของสกอร์ที่ผมคาดไว้ก็ว่าเกมนี้ก็ ผมค่อนข้างจะเทใจให้เอเวอร์ตันเหมือนกันนะผมว่าเกมนี้ก็อาจจะ ดีพอที่จะแบ่งแต้มได้อาจจะไม่แพ้นะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็น2คู่2ทัศนะที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ